บ่
สบายดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับตีน่าสาวลาวบ้านนาเนาะมื้อนี้อั่นเฮามาฮอดแล้วเนาะจุดหมายปลายทาง ที่ว่าเฮาว่าสิไปหยังเกาะเชียงคานเนาะ
เชียงคาน
อันนี้แม่นแล้วบ่เอมันถูกแล้วบ่
แม่นแล้วครับสิฮอดเชียงคานแล้วครับฮอดแล้ว ไป
ทีมงานเฮาป้าเซ็กซี่มากเลย
เอาไม้ขึ้นมาให้หน่อยนะ
เซ็กซี่มากเลยอยู่ทางนี้สวยมาก
นะ ขอขอขอไม้หน่อยจ้า
โอเค
มีแต่คนแต่งตัวสวยๆนะวันเนี้ย
อ่า
ไปครูบ๊อบ
เราแต่งตัวซิลมากยังไม่อาบน้ำนะ
พาคุณครูบ๊อบมาเที่ยวเห็นไหมครูบ๊อบแต่งตัวหล่อมากเลยนะเห็นไหมวันเนี้ย
ไป รถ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 อุ้ยสวยอะ
เออ รู้แล้วครูบ๊อบ
ไป
ไปค่ะเราต้องเดินทางซ้ายเนาะ
ยัง ขวาดิ
เอาอะ
คนไทยย่างขวาคนไทยนั่งย่างขวาเด้อ
ดิ มันแคบเด้
ยายแนมหน้า
รถเขาสำแลนมาทางนี้ตลอดโอ้สมัย
นี่ เราไปถ่ายรูปกัน
ปูก็มี มีปูบ่
นี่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 
กินบ่
ฟิลที่เขาตัวถ่ายรูปเอาไหมหนึ่งเอาอะไรชอบอะไร
กุ้งกุ้งไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งเดียวยัง
เอาหอยซะ
ไอ้กินหอยบ่
กินหอยอะมาหอยอะ
เอาหอยไม้หนึ่ง
อุ่นบ่ครับ
ตัวดักแด้
เอ้า อีหลาไปอุ่นให้อีแม่เพิ่นแหน่ลูกผู้สาวมาแต่ลาวแม่ มาแต่เมืองบ่ดีคำไซครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อแม่เด้อ
ถูกเลยเด้อถูกนำแหน่
ครับ
อยากใส่งานอีกละ
อ่า
เนาะ
รางวัลที่หนึ่งก็มีเด้อ
อืม
มาเด้อจ้า
สามสิบล้าน
คุณน่าขายซอยเพิ่นเน่นน่ะ
กุ้งเด้อสามไม้ห้าสิบเด้อ อุ่นหน่อยหนึ่งให้มันอุ่น
เอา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 ความรู้สึกของน้องตีน่าหน่อย
หึ
ที่ได้มาเห็นเชียงคานครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ก็แปลกหูแปลกตาเนาะทุกคนคือเราบ่เคยมาเนาะเราได้มาก็เออมันก็มันก็ครึกครื้นก็ม่วนแบบเบิ่งแหมคนย่างเลาะแต่มื้อนี้คนบ่หลายเนาะปกติคนหลายบ่
ปกติวันไหน ปกติมื้อไหนครับแม่คนหลายครับ
วันศุกร์กับวันเสาร์ลูก
วันศุกร์วันเสาร์
ศุกร์เสาร์แม่นบ่ครับ
มื้อนี้ก็หลายอยู่แต่หัวค่ำ
มื้อนี้จะเป็นช่วงที่เขากลับเนาะ เขาน่าจะลิ้นละช่วง
อันนี้มันดึกแล้ว
ดึกแล้วแม่นบ่แสดงว่ามาช้าเนาะแม่เนาะ
แม่นเรามาดึก
แม่น
โอ้
มาแต่อุดร มาแต่หนองคายเลยไกล กว่าสิมาฮอด ได้แล้วติอุ่นล่ะ
ได้แล้วลูกเว้าม่วนดีเนาะ
ครับ ผู้สาวบ่ดีคำไซบ้านเพิ่นตรงข้ามกับบึงกาฬครับคันแม่นบ้านเรานะครับ
เว้าม่วน
สาวปากซัน
อ๋อปากซันปากเซ
ครับ สาวน้อยไปนะ
ป้า
ตีนบ่ตีนบ่
เดินมาไหน
ไม่
เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆครับ
ตัดเรา เบาหอยเอา
หึ
ของเอมาก
อืม
กินได้กินคนละครึ่ง
มานำกันก็ได้ตั่วแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวสิมาชิมเบิ่งเนาะว่ารสชาติแซ่บบ่อืม
คือบ่
แซ่บ
ลำบ่
เผ็ด
เดี๋ยวสิพาไปถ่ายรูปอยู่กับ อ่า จุดไฮไลต์ของเพิ่น
เออมันสิบ่
มา
กุ้งใหญ่ๆตัวน้อยๆ
ลองมึงเด้สาวลาวซิมกุ้งไทยมึงได้เป็นแนวไหน
ก็คือกันหั้นละตัว
เอาเสร็จแล้วอันหนึงบัดบัดท่าหนึ่งกุ้งน้ำโขงอันหนึงบัดท่ากุ้งน้ำซีเนาะ
อยู่อยู่ลาวเขาก็เอาบ่มี อะ
อืม
เอาใส่นี่ดู
อืมหัวมันแซ่บเว้ยนัว
ระดับอินฟูมาเที่ยวเนาะ
อร่อยมาก
ก็มีแน่หั่นละ
เขาเขาก็ยืนหันหนึ่งบ่
หึ
ให้ให้มันถึกแสงแดดหรือแสงไฟได้ไหม
แสงไฟเหรอ อินฟูมาเที่ยวเนาะมามากินยาอย่าไม่อย่าพี่
อืมแจ้งบ่ แจ้งบ่เขาเลยมากับแฟนเนาะ
คุณครูบอกชิมหรือยังให้คุณเฮ้ยไม่
ซิมซิม
ซิมไกลๆนะสัว
ต้องได้ซิมนะ
มานี่มานี่มานี่ขยับมานี่
แซ่บอยู่
น้ำแจ่วเข้มข้นดีเนาะ
จีน่ามานี่เรา
เผ็ดส้ม
ขยับมันเร็วเราซื้ออีกร้านหนึ่งผมมาชิมหน้าร้านหนึ่ง
สัว เออ
ไม่เป็นไร โอ้ เราเดินอีกก็ได้นะ
เดินมาอีกก็ได้นะ
อืม
คักวะ
นัวบ่
อันนี้คือ signature ของอัน
เที่ยงเที่ยง
เชียงคานเหรอ
เชียงคาน
อืม
แซ่บ
เห็นเขาจะมักทายหูกกันนี่แหละ เดี๋ยวเราค่อยไปหากับข้าวกินกัน
เนาะ อันนี้คือฮองท้องฮองไส้ไปก่อน
เอ้ยบ่ซิมบ่โอ้ยคือคือน้ำลายกึกๆแล้ว
เรากินแล้วกินแล้วกินแล้ว ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรอดเอาก็ได้ครับ
ขอโทษเลยนะตากล้องนะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับอืมบักห่านี่ก็กินย้อนเด้
ไม่เป็นไรจ้า กินแต่ผู้เดียวแท้สินี่แหละครับพี่น้องครับกะให้น้องๆมาเที่ยวเชียงคานกันเบิง
บ่มีดีที่สุด
เครื่องก็มีแต่เครื่องงาม
คัก
เฮ้ยพวกคุณ
อาหารก็แซ่บ
เบียร์ลาวก็มีนะ
เบียร์ลาวก็มี
ใส่
แต่ไม่รู้เท่าไหร่
ๆเบียร์ฟองน้อย
สมมติว่าเบียร์ขวดน้อยอยู่ลาวเท่าไหร่นะครับ
ซาวสองพัน
เบียร์ลาวขวดเท่าไหร่หยุดหยุดหยุดนี่
ซิมฟรีบ่ซิมฟรีบ่
บ่มีแต่ซัมเมอร์บี้เนาะ
เบียร์ เท่าไหร่ก็ละ
ขวดร้อยยี่สิบ
ป๊าด
บ้านเราเท่าไหร่
อืม
โอ
ซาวสองพัน
คันขวด คันขวดน้อยประมาณจักบาทวะ
้ ภาษาลาวมาซิมเบียร์ลาวอยู่ไทยเบิ่งบ่เหรอ
สามสิบ สามสิบอะสามบาท
สามสิบ
ขวดน้องซาวสองซาวสองพัน
คนละยี่สิบบาท
อืม
อืม
สามสิบพันเลย
ขวดขวด
ขวดน้อยนี่บ่ครับร้อยยี่สิบน่ะ
ขวดน้อย
สามบาท
ปาด
บ่จะว่าเมื่อกี้ว่าสามสิบ
ขวดน้อยสามสิบบาท
ขามมาแตลาวบ่ได้ครับนี่
ประมาณสามสิบบาท
อันเดียวกันที่เนาะ โอ้ ขออนุญาตไทยได้บ่ครับ
บ่เสียภาษีเด้
โอ้ มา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 เพิ่นเพิ่นเพิ่นเข้ามาถูกต้องตามภาษีอ่าไปไปเดี๋ยวภาษาลาวไปเบิ่งเบียร์ลาวในไทยเนี่ยไป นี่ล่ะคำแพงยี่ห้อใดแน่หมู่เจ้ามัก
ใช่ เขาบ่มักกินเบียร์
ต้องพอกินเบียร์ลาว
กินเบียร์
นี่เลยมีแต่มีแต่รสชาติเดิมๆเลยแม่นบ่
เอ๋นะพากินแต่เรากินเบียร์
ป๊าด เบียร์วุ้นมานี่แม่นบ่
เออ
อันนี้เบียร์วุ้นเนาะ
อยู่
เป็นวุ้นหรือว่าธรรมดา
อยู่พุ่นเท่าไหร่นี่ อยู่เฮียอยู่บ้าน
บ่แน่ใจว่าแก้วหนึงเท่าใด
อยู่พุ่นขวดซาวสอง
สองสองพัน
เขาส่งแก้วใหญ่
แก้วแก้วน้อยซาวสองเป็น
สอง สองหมื่นกีบ
ซาวสองซาวสาม
อยู่ร้านเบียร์ติอ้ายว่า
อืม
ร้านพวกขายทั่วไปครับ
อืม
เขาบอกร้านเบียร์
แม่นเฮาอยู่ลาวเราก็บ่ประมาณ35บาท40 บาท
แม่นแม่น
อืมอืมสองสองพัน
แม่นละประมาณสามสิบบาท
เว้า เว้าคือคนกันเท้าเลย
คน อืม
อยู่เมืองคือเฮา
ซัมเมอร์บี้เขาเอามาขายเนี่ย
เกินเท่า อืม
ฮะ
อันนี้
อยู่บ้านใด
อยู่บ้านเลย
เมืองพูน
บ่รู้จัก รู้จักแต่ห้วยบูหา
เออไปทางเดียวกันนั่นแหละ
อ
เตี้ยื
ม
หืมมีหมู่แถวนั้นไปเล่นแถวนั้น
อันนี้จะบ่มี บ่มีว่าสนุก
ขายเบียร์ไทยเป็นยังไงนายเอาเบียร์ไทยเป็นยังมาขายเขาไปซื้อเบียร์ไทยพุ่นน่ะคนเท่าใดเบียร์ไทยน่ะ อืมกินบ่ลองชิมบ่
เป็นคนลาวแล้วก็เอาของลาวมาขายนี่หว่า
เอามีแล้ว
ก็มาได้
โอเค ขอบคุณหลายๆเด้อไอเด้อผู้สาวลาวเพิ่นเคยกินเบียร์ลาวดูเรา
ผู้ใดได้มากันมาอุดหนุนฮ้านเพิ่นเด้อเบียร์
โอเค
คันอัน FC อยู่ทางฝั่งลาวน่ะ
ผู้ดาเบยลาวเคยลาวอยู่ผู้ดา
ใครอยากกินเบียร์ลาวก็มาอุดหนุนฮ้านเพิ่น
คนบ้านเฮา
คนบ้านเฮาคนลาว
ได้เนาะ อ้ายเพิ่นก็เป็นคนลาวแม่นบ่
อืมอันนี้ อันนี้เมืองหยังบ้านเจ้าอยู่อยู่แขวงไหนเอานี่ผู้นี่
เขาอยู่แขวงไชสมบูรณ์
ไซสมบูรณ์อันนี้ล่ะ
บริคำใส
บริคำไส้นี่ล่ะ
ไชสมบูรณ์
ไซสมบูรณ์ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ ไปเดี๋ยวสิพาน้องๆเลาะชมเมืองบรรยากาศน้ำกันไปเรื่อยๆครับดอง
ลุงดอง
ยันลื่นเด้เอวสองก็ต้องเอาสองกล่อง
ครับ
มันอยากเข้าเฮ็ดหยังก็คือไป
อู้อันนี้มันสักกะเขียนอันนี้
กระถิ่นกระถิ่น
นี่แหละ
อะอ๋ออ๋ออันนี้เฮ็ดคนละเซตบ่ครับเนี่ยหรือจะแยกเซตบ่ได้เฮ็ดปนกันบ่ครับ
ถ้าย่างไปนำเขาเจ้าแม่ รวม
อะอัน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 นี้เซตนี้เท่าไหร่นี่
เอารวมกันเลยบ่
อันนี้สองร้อย
รวมกันเลย
สองร้อย
บอกไอเอกแล้วว่าเราเนี่ย
อ๋อ อ๋อแยกก็ได้ครับแยกก็ได้
อ๋อ
เอาเอาเอาเซตนี้น้ำเซตหนึ่งครับ
เราจะเอาแซลมอนสองกล่องนะ
อ๋อนึกว่าเป็นจะเฮ็ด
ความหมายว่าเฮ็ดใส่อันเดียวถึงเลย
ที่แรกนึกว่าจะเฮ็ดร่วมกัน
อืมแยกกันก็ได้
แยกกันก็ได้เนาะ
ก็เป็นหยัง
ถ้าเป็นหยังเขาเข้าใจ
อืม
ไปโลดไป อะไรนะ
ฟังเพลง
ไปฟังเพลง
ไปยืนฟัง
ไปยืนฟังเพลงใช่ไหมไปยืนใกล้ๆกันไปยืนใกล้ๆกัน
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไหรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
ฟังเพลงกันเนาะฟังเพลงก่อนใช่ไหม
เพลงม่วนแท้
ก่อนนอนฉันคิดไปคิดถึงเธอเสมอ
ฟังเพลงมวนแท้ผู้สาวว่า
อยากบอ
ขอเพลงนี้ขอเพลงนี้
ห้องจะเพลงวะขอเพลงวะ
กรักเธอ อยากเป็นทางการ
ขอ
เพลงอย่างเนาะ
แต่ไม่กล้า
ขอขอหน่อยขอหน่อย
คิดดูเอเออยากฟังเพลงอย่าง
พอ เรื่องราวความรัก ลงเอยจะยิ้มหรือ
เอาเพลงอะไรก็ได้
พากับหิว
เศร้า
ฮะ
ฉันก็
พากับหิวเว้ย
ฟ้ากับเหว
ไม่อาจเดา
เอาลูกทุ่งได้ไหม
คิดมากไปกลัวเป็นทุกข์
ชินฮอดเชียงคาน
ตีโอเขาสีห้องได้
ขอ
มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอด
เดี๋ยวให้เพิ่นห้องจบแล้วจึงขอเพิ่นเนาะ เราสีห้อง
เพราะมากเพราะมาก
กระปุก ฉันมีความสุข
เพิ่นเขินแล้ว
แม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอด
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ถ้ามันติดไปว่าเราห้องม่วนแฮงคือแฮง
กระปุก ฉันมีความสุข
เสียงคือแบบ
แม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธ
อืม
แม่ไปห้องแม่
อ
เอาดิกีตาร์ไปห้อง
ขอเพลงนะขอเพลงนะ
ขอเพลง
สบายดีเพื่อนเนี่ย
สวัสดีขอเพลงได้บอ
ยังไงฮะ
เพลงอย่างเนาะ
เพลงเพลงลูกทุ่งได้ป่ะครับ
ดูเงาหน้าเลยนะครับ
โอ้ย มาเมืองเชียงคานเคยได้ยินเพลงคิดฮอดเชียงคานไหมเคย ของไอ้มนต์แคนเคยฟังบ่ครับ
มืดตึ๊บ
เมื่อเติบอ่ะเอาเพลงอะไรก็ได้สาวๆฟัง
โอ้แต่สไตล์
สไตล์ได้ครับนี่
ฟ้ากับเหวก็ได้มั้ง
โอ้เพราะมากครับ
อ่าประมาณประมาณสตริงอินดี้อะไร
สตริงอินดี้นะครับเนาะ
เมื่อสามสิบปีที่แล้วอุ้ยไม่ได้ครับ
เนื้อ โอ้ผมมาจากอุดรครับน้องๆมาจากฝั่งลาวครับ
เรา
อยู่บริคำไซ
เมียพี่ตายเมื่อวานนะเมียพี่ตายเมื่อวานนะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเหรอ
อ่ะยังไงก็ได้ครับ สักหนึ่งผลงานเพลงครับ ตามที่ถนัดครับ โอ้เพราะมากที่นั่งมานี่เนาะ
เอาเพลงยุคเก้าศูนย์ก็ได้
อืม
เออผมเลยกว้างไหม
ฟังแล้วเพลงเราบอก
สาวๆนั่ง
ให้แล้ว
ฟ้อนอาหารเลยเอาให้แล้ว
ให้แล้ว
ก็อยากรู้จัก อยากให้เธอรู้จัก อยากเป็นคนรักเธอ ให้เธอหันมามอง แบบว่าฉันธรรมดาใจร้ายลองได้พบเจอ
เอาฟังคอนเสิร์ตก่อนฟังคอนเสิร์ตก่อน อืม
มาร้อยพอแล้ว
ได้อยู่
รักดีอยากให้รู้ว่ารักเป็น
ครับ
ต่อให้เรามา
โอ้
ขอตู้กับมวนโอ้ดีกีตาร์ขอตู้
เสียงแบบนุ่มแฮงเนาะ
อืม